นะครับเบื้องสูงเนี่ยหรือผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับพูดง่ายๆเลยเกี่ยวข้องกับทางนะครับ เบื้องบนเนี่ยหรือเก้าศูนย์สี่นะที่มีการโจมตีสถาบันมาโดยตลอดนะครับนะกล่าวหาว่ามีบุคคลชั้นสูงเนี่ยไปรออยู่ที่โรงแรมนะ
สืบเนื่องมาจากประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ ซึ่งในวันนี้ก็ยังได้มีอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจ ซึ่งก็ยังคงเกี่ยวข้องกับคดีของแตงโมนิดา และในขณะนี้คดีนี้ก็ยังคงเป็นมหากาพย์ที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าคดีนี้จะไม่จบลงไปได้ง่ายๆซะแล้ว เมื่อได้มีสารพัดข่าวลือเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย ถึงแม้ว่าคดีนี้จะมีคนมีสี ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมากมายอีกด้วย และก็ยังได้มีการเชื่อมโยงคดีของแตงโมให้ไปเกี่ยวข้องกับเบื้องสูง และคนใกล้ชิดของพระบรมวงศานุวงศ์ เก้าศูนย์สี่ ซึ่งนั่นก็คือคนใกล้ชิดของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้แตงโมนั้นเสียหายเป็นอย่างมาก โดยเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ ว่าเรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของแตงโมหรือไม่ และเพราะอะไรทำไมถึงได้มีคนนำเรื่องนี้เอาไปเชื่อมโยงกับเบื้องสูงได้ โดยเขาได้กล่าวเอาไว้บางช่วงบางตอนดังนี้
ผมอยากจะเปิดเผยความจริง ที่เป็นความจริง ที่พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ได้ฟังแต่ข่าวลือได้ฟังแต่เรื่องเฟกนิว ได้ฟังแต่เรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริง มาโดยตลอดระยะเวลาสามเดือนกว่านับจากวันที่มีการเกิดเหตุตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก นะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นมา เกี่ยวกับเรื่องของ การที่พาน้องแตงโมเนี่ยนะครับไปพบผู้ใหญ่นะที่โรงแรมแห่งหนึ่ง นะโดยการรับงานอะไรก็ดีแล้วก็มีการอ้างว่าพาน้องแตงโมนะครับไปที่โรงแรมนะซึ่งเป็นโรงแรมที่มีผู้ใหญ่ไปรออยู่ที่ โรงแรมแล้วนะครับ ตัวนี้ นะผมอยากจะเปิดหลักฐานอะไรให้พี่น้องประชาชนดูนะ นะครับดังนั้นเนี่ย นะ ผมจะชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า สิ่งที่มี fake news เกิดขึ้น นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นมานะ มันไม่มีหรอกครับที่ผู้ใหญ่นะ ระดับนะครับเบื้องสูงเนี่ยหรือผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับพูดง่ายๆเลยเกี่ยวข้องกับทาง นะครับ เบื้องบนเนี่ยหรือเก้าศูนย์สี่นะที่มีการโจมตีสถาบันมาโดยตลอดนะครับนะกล่าวหาว่ามีบุคคลชั้นสูงเนี่ยไปรออยู่ที่โรงแรมนะโดยมีการเขียนแผนที่แล้วก็มีการไปมโนนะครับว่าแผนที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ มีรูปนกเนี่ยที่อยู่เบื้องสูงเนี่ยนะครับไปเกี่ยวพันกับคดีน้องแตงโมซึ่งไปรออยู่ที่โรงแรม ผมให้พี่น้องประชาชนดูแผนที่นะครับ แล้วก็เอาไปเผยแพร่ด้วยนะครับว่าสิ่งที่จะเปิดในวันนี้มันเป็นแผนที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลเบื้องสูง หรือบุคคลที่อยู่ในสำนักพระราชวัง หรืออยู่ที่ เก้าศูนย์สี่ นะครับ ไม่เคยมี ปรากฏอยู่ใน จี พี เอส ของเรือลำดังกล่าว ว่ามีการแวะสถานที่เกิดเหตุแถวโรงแรมไหน แต่อย่างใดในช่วงเวลาตั้งแต่ ห้าโมงเย็น จนถึงเวลาตีหนึ่ง สี่สิบห้านาทีนะครับ ผมให้ดูหลักฐานชิ้นหนึ่งก่อน
และหลังจากการออกมาเปิดเผยในครั้งนี้ของคุณอัจฉริยะ ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง และทุกคนต่างก็ยังคงเฝ้ารอคอย ถึงพยานหลักฐานที่ชัดเจนต่างๆ ที่จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง และทุกคนก็ยังคงมีความหวังว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับแตงโม ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่กระแสของคุณชัชชาติฟีเวอร์กำลังเป็นกระแสที่ฮือฮาอีกทั้งประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ยังคงให้ความสนใจถึงเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้ก็ได้มีกระแสตีกลับ โดยได้มีคำเตือนจากนายกิติรัตน์นักวิชาการอิสระ โดยเขาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงกระแสของคุณชัชชาติในขณะนี้ว่า การประโคมข่าวของเขา โดยเฉพาะการลงพื้นที่ร่วมงานดนตรีในสวนที่มีการเชิดชูว่ารัฐบาลหรือผู้ว่าคนก่อนมาดูซะว่า คุณชัชชาติมาทำงานได้ไม่ถึงสัปดาห์ ก็จัดดนตรีในสวนที่ทำให้ดูศิวิไลซ์เหมือนประเทศโลกที่หนึ่งได้แล้ว ปรากฏการณ์เหล่านี้ก็คือ Over พี อาร์ ระวังกระแสตีกลับไปที่ตัวคนที่ถูก พี อาร์ แทน และตัวของนายชัชชาติเอง โดยได้มีรายละเอียดความว่า เราจะอยู่ในโลกของการปั่นกระแสเกินจริง และอุปทานหมู่ทางการเมืองแบบนี้จริงหรือ วันนี้เห็นมีงานดนตรีในสวน อาจารย์ชัชชาติ ผู้ว่ากทมป้ายแดง แกก็ไปร่วมงานตามหน้าที่ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมครับ แต่สื่อต่างๆพากันรุมประโคมข่าว เพจฟุตบาททั้งหลายก็ออกมาเชิดชู บอกว่าวันนี้กรุงเทพเหมือนกลายเป็นโลกที่หนึ่งแล้ว รู้สึกมีความหวังสุดๆ พร้อมด้วยคนนับพันที่เข้าไปคอมเมนต์ว่า กรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วแซะให้รัฐบาล หรือผู้ว่าคนก่อนมาดูซะว่า คุณชัชชาติมาทำงานได้ไม่ถึงสัปดาห์ ก็จัดดนตรีในสวนที่ทำให้ดูศิวิไลซ์เหมือนประเทศโลกที่หนึ่งได้แล้ว โดยคนเหล่านี้ไม่ได้รู้เลยว่า พวกนี้เขามีการจัดตั้งมานานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยสุขุมพันธ์และอัศวินเป็นผู้ว่า ก็มีการจัดงานแบบนี้ไม่รู้กี่รอบแล้ว งานใหญ่กว่านี้ มีคนมาเยอะกว่านี้ แต่แค่สื่อและเพจเหล่านั้นทำเหมือนมันไม่มี และไม่เคยนำเสนอก็เท่านั้นเอง หมายเหตุ ปรากฏการณ์เหล่านี้ก็คือการ พี อาร์ ที่เกินจริง หรือเรียกว่า Over พี อาร์ สุดท้ายวันหนึ่งมันจะเป็นกระแสตีกลับไปที่ตัวคนที่ถูก พี อาร์ แทน และตัวอาจารย์ชัชชาติเอง ที่จะดูไม่ดีมากขึ้นในอนาคต ก็เพราะสื่อเพจและติ่งเหล่านี้ที่ทำแบบนี้นั่นแหละครับ นอกจากนี้นายกิติทัศน์เขาก็ยัง ยกตัวอย่างงานดนตรีในสวนในยุคก่อน อย่างเช่นงานดนตรีในสวนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดโดยกรุงเทพมหานคร และมูลนิธิวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และอื่นๆอีกมากมาย และทั้งหมดนี้ก็เป็นการออกมาโพสต์เตือนจากนายกิติรัตน์นักวิชาการอิสระ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป เพราะในขณะนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ยังคงให้ความสนใจ และตามติดสถานการณ์ของคุณชัชชาติกันอย่างใกล้ชิด อีกทั้งในวันนี้คุณชัชชาติเขาก็ได้เข้าร่วมการประชุม ผู้บริหารกทมเป็นครั้งแรก และสำหรับประเด็นที่น่าสนใจ ที่ได้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมก็คือ เรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชัน โดยให้การบ้านผู้บริหารแต่ละเขตทุกสำนักไปสำรวจว่าหน่วยงานของตัวเอง มีจุดอ่อนหรือช่องโหว่ใดตรงไหนที่ทำให้เกิดการทุจริตได้บ้าง และอีกหนึ่งสัปดาห์ให้กลับมานั่งคุยกัน เพื่อปรับจูนให้เข้ากับแนวคิด ขององค์การต่อต้านคอร์รัปชัน ส่วนประเด็นสุดท้ายเป็นการหารือเรื่องการบำบัดน้ำเสีย โดยคุณชัชชาติได้ระบุว่า มีนโยบายที่จะทำจุดบำบัดน้ำเสียในชุมชนให้มากขึ้น โดยจะเน้นการสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียในชุมชน เพราะจากการลงพื้นที่พบว่า หลายชุมชนมีการเทน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำเสีย และเน้นการสร้างแบบเส้นเลือดฝอย เพราะการสร้างบ่อบำบัดขนาดใหญ่ อาจต้องใช้เวลามากถึง สิบ ปี เบื้องต้นให้แต่ละเขตไปทำแผนมาว่า จะสามารถทำบ่อบำบัดน้ำเสียในจุดใดได้บ้าง ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละประเด็นข่าวในวันนี้ ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ยังคงให้ความสนใจ และต่างก็ยังคงเฝ้าจับตามองกันอย่างใกล้ชิด และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้